จูงพี่ทองด้วยโอ้เก่งแต่ว่าฮะ
อ้าวอย่า ดาวเรืองมันอยากกินตกบ้าน
อ่ะ
อย่า
สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับแม่ เอฟ ซี พาพี่ทองดาวเรืองออกกำลังกายกันหน่อยครับในยาม เย็นวันนี้นะครับผม
อันนี้มาใส่เสื้อสีเขียวตามมา
จะไปทางไหนกันนะครับ ดุมดุมดุมไปเลย ทำมันรู้นะพี่ทองกับดาวเรืองเนี่ยเดินแบบ ไม่ต้องบอกเลยครับ บรรยากาศยามเย็นเย็นสบาย เราก็พากันออกกำลังกายกันหน่อย เดิน
ว้า
ชมทิวทัศน์ชมวิวไปเรื่อยๆ คนนี้จะสบายกว่าหน่อย ไม่ทำอะไรเลยขี่อย่างเดียว รอขี่อย่างเดียวครับ อะไรพี่ทองจะแวะมาหาสาวบ่
เรียกหาสาวให้เมื่อกี้
เออ เจอสาวข้างทางพี่ทองจะแวะไปหาสาว
นั่นสาวเราสาว
สาวร้องทักทายเลย แต่สาวในบ้านทำไมไม่สนใจบ้างพี่ทองสาวในบ้านอวบๆอันอันนี่ทำไมไม่สนใจบ้างเนี่ยเย้
เบส โอ้ย ทองไม่ชอบน้อง
ทำไมถึงไม่ชอบ ชอบอะไรแต่สาวนอกบ้านเนี่ยดูกินหญ้าตรงนี้ดูสิกินไหมนี่ เย้
โอ้ย
เอา เอาตรงนี้ตอนนี้นะครับ ลงมาให้ปอมขี่ดาวเรือง บังคับดาวเรืองกินหญ้าดู ว่าจะเป็นยังไง เอาดาวเรืองอยู่หรือเปล่า
อ้าว
เอาเอาเอา
นี่ใช้ไม่เป็นทำไม่กลัวอยู่เนาะ
พี่ทองปล่อยได้แต่ดาว
ดาวเรือง
เอามันเป็นไรก็มันก็กินอยู่เฉยๆฮะ โอ้ ช้างกินอยู่ดีๆครับ เอฟ ซี เด้อ นี่ขี่ดาวเรืองไปเลยเด้อ
No
เดี๋ยวพ่อจะ
ไม่ได้ไม่ได้
ลงเดินอันนี้พี่ทองดูบ้าง
No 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 no
จะมาโนโนทำไม ยังไม่ทันได้ตีเลยจะมาโน
ดาวเรืองกระโดดลงที่เลย
ฮะ เนาะดาวเรืองถ้าไม่หัดไว้มันจะเป็นบ่
รอ
เนาะพี่ทองพี่ทองเบนไป ใกล้เสาไฟเขาทองฮะ
อ้าว
เบนไว้ เออเออฮะ เอามากินหญ้าในสวนหย่อมครับแม่ เอฟ ซี หญ้าสวนหย่อมของโครงการนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็มี ไกลๆแม่ เอฟ ซี อาจจะมองไม่เห็นหรอกก็แต่ว่า ต้องซูมเอาตอนนี้ให้พี่ทองโอ้โหพี่ทอง รวบเอารวบเอาเลยดู
ดูนิ่งๆ
โอ้ดาวเรืองมีมีมีข้าวไว้ครับมีข้าวไว้ บอกว่าข้าวไว้รีบกินเลยกลัวแม่ไม่เห็นบ่ ฮะ
ท้องต้นไม้เขา
ทอง มันไม่กินหรอกมันรู้มันรู้ว่าคนขี่ดาวเรืองอีก ทองนะเขารู้ว่าคนขี่ดาวเรืองอีกนี่ ดาวเรืองจะไปเลยจอยดาวเรืองจะไปเลยดิ
ดาวเรืองอยู่นิ่งๆ
ทองเบนมาทอง ดาวเรืองจะไปเลยดิ
ดาวเรืองก็แค่อยู่เฉยๆหน่อยไปไล่เยอะจะเดินหาอะไรเถอะดูว่ามันจะเหยียบต้นไม้
เอา อ๋อถอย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 
ดาวเรืองเน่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 
แน่แน่
โอ้ย บอกแล้วอ้าว
เอา เออเออเออคนขี่เรืออะไรขี่เยอะช้างเยอะนี่ เอฟ ซี คนขี่เรืออะไรขี่ช้างก็ไม่รู้นะ
ดาวเรืองไม่อยู่เฉย
อ่ะ หอบเอาหอบเอาเดี๋ยวจะได้เวลาเดินทางอีกแล้ว
หอบแล้วเก็บเอาเยอะเยอะ
เอาเอาเอา
มันมีงานตั้งแต่เก็บป่า
ดาวเรืองจะ หันหน้าหนีจะไปแล้ว เตรียมจับให้ดีนะกระบอมเอ้ย งานนี้มีเฮแน่นอนครับ <laughs> เดินทางต่อครับ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ออกเดินทางมา ไกลพอสมควรแล้วครับ เอฟ ซี เดินทางมาใกล้จะถึงวงเวียนพระครูประกำแล้วนี้ พาพี่ทองกับดาวเรืองมา ขอพรพระครูประกำกันหน่อยครับ ว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วฝนตก ไม่ได้มา ตอนนี้บรรยากาศดี ก็เลยพามานะครับ ดู บรรยากาศยามเย็นนะครับเย็นไปเยอะดาวเรืองไม่รู้อะไรหรอกงักงัก มันเหมือนไม่ใช่ช้างเลยดาวเรืองฮะ โอ้ย
อ่ะตอนนี้
มา มามา เย้ พี่ดาริ่ง
เดินอ้อมบ่
โอ้ย
เดินช้าๆหน่อยสิ
มันเป็นยังไงฮะ
ที่อย่างนี้แล้วเดินเร็วเชียวน่าจะเอาเรื่อง
ดาวเรืองท้องมา เอ๊นี่นี่ดูตัวอย่างหน่อยนี่เห็นไหมนี่เอามันได้อย่างนี้นี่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 เห็นไหม นี่นี่
เดินดาวเรืองมาเก็บหญ้าริมน้อยๆทักทายหน่อยสิดาวเรือง
นี่เอามันได้อย่างนี้นี่เอาทักทายหน่อยทักทายหน่อยจับมือจับมือจับมือเออจับมือ จับมือเฮ้ย ตา
เน่เน่เน่
ตา
ทิ้งแล้ว
ฮะ
เอาทิ้งแล้ว
ท้องมา เอ๊ ถ่ายให้มันดีๆนะมันเห็นไปนี่ด้วยนะถ่าย เอ็นคนงาเขาหักหมดแน่แน่ เอ๊ะ
ดาวเรืองกลัวบ่
เอ๊ะ ไม่หิวอะไรใหญ่นี่น้องฮะ มา มา เย้
ดาวเรืองดาวเรืองไหนเป็นอะไรก็ไม่รู้
เอ๊ะ ถอย โอ้ ถอย
ขึ้นมาวะ
ถอย
ไม่ขึ้นบ่
เอามา มา มา
เราจะมาไหว้พระครูประกรรมกันค่ะ
มา มามาครับ
ดาวเรืองกับพี่ทอง
มาจับลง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  จับลงมาข้างหน้าดีๆได้ยังจับลง จับลงดีๆอ๋อจับลงดิ จับลงดิ จับลงจับลงพี่จับลงอยู่ดิ จับดิ โอ้วันนี้พาเรา ฝากมาขอพร
ดาวเรืองอย่ากวนพี่ทองสิ
ให้ไป ฟังน้อง โอ้สมหวังดังปรารถนาด้วยสาธุได้ชมพระเจ้าเป็นหมูนะโอ้สา
โอ้พี่ทองไม่ไหวแล้วพี่ทองไม่ไหวแล้วอู้อะไรนั่น
ธุ
น้ำออกจากงาบ่
โอ้ มามามา
ไม่ไหวแล้วสุดรอเรานั่งนานไม่ได้ติดพุงติดพุง
แทนที่มันจะเดินอ้อมมาก็เห็นหมดพระครูประกำด้วยโอ้ถ่ายคลิปอย่างนี้ถอย ที่จะสอนยังไงหรอกมันมีอ่านขอถอย
เวลาอยู่ตรงนี้น้องก็เห็นแล้วตัว
ที่จะโยนตะขอใส่หัวมันรู้เรื่องหรือเปล่านะพูดแล้วก็สูญหู นะ
เดินกลับเดินกลับบ้าน
เย้
กลับบ้านกลับบ้าน
แน่ จับมือก็อีกจะได้อย่างนี้บอกเออขอให้ได้อย่างนี้ขอบคุณครับเด้อ ได้งานตัวใหญ่ๆงานยาวๆสวยๆแต่ตอนนี้ใส่ดีๆนิ่งๆอย่างนี้เลยนี่ ดาวเรือง ไอ้ท้องมา มาทำแล้วทำแล้วมาเร็ว
กลับบ้านกลับบ้าน
เอ๊ะ อะไร
แย่งหญ้ากันกินละ
เดินข้างหน้าถ่ายให้หมด มา เอ๊ะ
รีบเดินเทดาวเรืองเดินช้าๆไม่เป็นบอก
โอ้ย ฮะ ฮะ โอ้เกิดยังงามบ่ อ่า โอ้ยได้กี่นาทีแล้วนะ พอแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมา นี่แล้วโอ้กระปอมขี่ดาวเรืองมาเลยครับวันนี้สุดยอดมากเห็นไหมนะ จูงพี่ทองด้วยโอ้เก่งแต่วะฮะ เก่งแต่วะ
นี่แค่ไหน
ดาวเรือง
ไอ้อ้าวอย่า ดาวเรืองมันอยากกินตกบ้านที่หานี่ ดาวเรืองเนื้อ
เอ๊ะเสร็จแล้วเอาช้างออกจากบ้านเขาจากกอไผ่ไม่ได้ เอาโอ้
ดาวเรือง ไอ้
อ่ะ
อย่าเวน เนื้อ แม่
เออเออ
เข้าบ้าน
ทอง ทองมา
ดาวเรืองยศ
ทองโอ้
ดาวเรืองยศ
งานนี้วุ่นวาย
ออกมา
ทองมามามา
เย้
งานนี้วุ่นวายเลยครับ
เนื้อ เข้าบ้าน ได้ไหมเดี๋ยว
เอ๊ะ มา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 
วุ่นวายแห้ง
แน่แน่
เข้าบ้าน
อ่าดาวเรือง
โอ้ยอยากขี่แล้ว
เอ๊ะ ดาวทองเข้าดาวเรืองไง
ของเขาดิ
เอ๊ะ โอ้ยแน่
ดาวเรือง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแม่แม่ซีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับมาทองมาฝากพี่ทองรักดาวเรืองนะเนาะขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย